อ่าสวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวภูมิ Official เนาะ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube เนาะมื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาตามแนวทางฮานอยให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ หลุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ สำหรับแนวทางฮานอยเนาะหลุดพี่น้องหลุด มันออกอย่างพี่น้องนอยปกติก็ออกหนึ่งหนึ่งสี่เนาะข้างล่างก็หนึ่งแปดเนาะพี่น้องนี่มีแต่ศูนย์แปดเนาะ อ้าวหลุดก็คือหลุดพี่น้องมาตามกันต่อบัดนี้ ของงวดวันที่ วันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งเนาะ มาตามกันต่อเนาะงวดวันที่หนึ่งของเดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะตามกันต่อเนาะพี่น้อง สำหรับฮานอยเนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งกันยาพี่น้อง ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเอ้ยงวดนี้เนาะ เข้าแต่ตัวเด่นเมื่อวานนี้ก็มา มาแปดสี่เนาะพี่น้องเนาะมา วี ไอ พี แปดสี่ สำหรับฮานอยเนาะให้เด่น บ่าวภูมิให้เด่นพี่น้องหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของฮานอยเนี่ยเนาะให้เด่น หกกับเจ็ดพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะเด่นหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของฮานอยเนาะ เด่นหกกับเจ็ดพี่น้องบนล่างคือเก่า อ้าวสามน้อยเด้อพี่น้องเด้อสามน้อยเนาะ นี่เดี๋ยวบ่าวภูมิสิจับคู่ให้เนาะ <coughs> วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพี่น้องวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพี่น้องหก สำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า กันพี่น้องอันนี้คือตัวกันเนาะ กันไว้พี่น้อง หนึ่งเก้า กันไว้หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางหวยฮานอยมื้ออื่นนี่เนาะ กันไว้ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าสองคู่เนาะสำหรับชุดกัน เนี่ย บาทนี้บ่าวภูมิสิเจาะให้เนาะบ่าวภูมิมักเนาะ สำหรับบ่าวภูมิมักเด้อพี่น้องเจ็ดเก้า หกสาม หกสี่หกเก้า อ้าว สามน้อยเด้อพี่น้องเด้อสามน้อย สามน้อยพี่น้อง โอเค แนวทางหวยน้อยเนาะสามน้อยครับพี่น้องสามน้อย แคปจอไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เนี่ย แคปไว้พี่น้องแคปไว้สำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะเนี่ย เอาขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่เนาะงวดวันที่หนึ่งต้นเดือนกันยายนเนาะพี่น้องเนาะนี่ งวดต้นเดือนพี่น้อง อ่าขอให้ปังๆพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับพาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เด้อพี่น้อง อ่าสบายดีพี่น้อง